มว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยน้ำตา
ฟิเมอร์อะ
ไม่แล้วสรุปใครหา
ไม่ฟาไม่ฟา ไม่รู้ว่าก็ให้เปิด item ให้ดูแล้วว่าเออพิจารณาเอากัน
ก็ไม่ต้องบอกกู
เอ้ยกอล์ฟว่าลิงก์กอล์ฟว่าลิงก์มาส่งมาหน่อย
บั
ดู stream มาหน่อยวะ
กวด
ส่งคุย
map ดู map hack map
กวดคลิป
hack map ไป hack map
ไอ้ก๊อปปี้กัดก๊อปปี้
กวดคลิปอยู่
ใครก็ได้
ทำไม่ได้
hack map แม่งเลยแล้วกัน
เนี่ยไอ้บุ๊ก stack creep เสร็จอ่ะ
รู้ทำให้บุ๊ก
ส่งมาหน่อย
รออะไรอ่ะเขาได้ยินเหมือนว่าช่องไอ้กัสอ่ะ
ไม่จะดู
ทำไงอะ
แต่บุ๊กพูดชัดเจนว่ากูแฮกไป
hack map แม่งเลย
ไอ้บุ๊กมึงอย่ารั่วดิบุ๊ก
ต้องสาม
อุ้ย เว้ยเหี้ยมาถึงมันก็เอา first ไปแล้วอ่ะทำ
มันเป็นเพลงหรือเปล่าเป็นเพลงนี่ใช่ป่ะน่ะคืออะไรวะเพลงหรือเปล่าน่ะ
ก็ส่งมาเดี๋ยว
ส่งมา
ส่งไปแล้วเนี่ยส่งไปแล้วอ่ะคืออะไรไม่รู้อะ
ได้ดู เออเพลงเหรอ
อ๋อเป็นเพลง Double Take มันทำเองหรือเปล่ามันแบบ cover อะไรเงี้ย มันเลยฝากหน่อยอะไรเงี้ย อ้าวอ่ะ อาอยู่
อะไรมันหายไปว่าเดวอะ
ศัตรูหายไป
เดี๋ยวนี้บาสน็อกตอนเย็นเหรอ ยาวเลยเนี่ยถ้าน็อกอะ
เออ
ไอ้นี่เลยนะ กลางคืนนี่ดีเลยนะบาส
ไอ้เหี้ยกูตื่นมา5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนอ่ะเมื่อคืนไอ้เหี้ยออกมากันหมดแล้ว
เมื่อคืนน่ะเหรอ
เออ
กูฆ่าไม่ได้
เพราะว่า นอนเร็วไง
เออกูเวลหนึ่งยังวะ
ศัตรูหายไป
เฮ้ย
เนี่ยเอาปะ
ไม่ทันละ
ไม่ไปอ่ะไม่เข้าจัง
Path of Exile
ไม่ไปเพื่อนใจเย็น
ศัตรูหายไป
ดูเวลดีกว่า
กูเบียวเพื่อนมาไปนอนเนี่ย
เยอะ
กูเล่น Path of Exile แล้วมาลินนี่
ระวัง
ไอเดวมันอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยรอแดกกูแน่เลย เวลขึ้นแล้วนะ
มันยังไม่เวล6เลย จะแดก
ไม่มันคือเวลสองมันดึงรอดึง รอกูเวลสามแล้ว รู้เหรอวะ
มันไม่รู้หรอกก็ save ไปงั้นน่ะ
ดีสุด
เดี๋ยวอยู่นี่
โดนใส่มันดิ
เนี่ยถ้ามันดึงกูแซงมันรู้อย่างเรามันดึง
โดนใส่โดนใส่
แต่ถ้ามันมาเอาได้นะ
เพื่อนไม่โดดใส่มันอ่ะโอ้โดด
นี่ไงมีวอร์ดรู้
ใจฮิวให้
เฮ้ยกูเล่นไงกันไม่ได้แล้ว
ทำไมวะ
มึงแคนวิทเลย์ไง
ไม่ก็ไทย
ฮีโร่วิลเลย์กูว่าไม่เล่นแล้ว
มันไม่เล่นก็พอได้อยู่
แล้วมันบอกมันสั่นยิกเลยวิทเลทีมเขาอะ
ก็รออะไรอ่ะเฮียกูเล่น carry กูด้วยสมองกูต้องประมวลผลแล้วไอ้เฮียกูคิดเยอะเลยอยู่แล้วอ่ะแต่เนี่ยกูปล่อยจอยให้บุ๊กเล่นอยู่ทีมนู้นอ่ะ กูไม่สนใจปล่อยเลย
ไม่ต้องออกนูก็ได้เหรอ
ไม่ต้องออก
ดีกว่า
ไม่คนน้อยโดนเสกสักรอบไหมกูอีกสองรอบไปบ้างทั้งเกม
อยู่มั้งน่าจะโดนอยู่แหละ
เฮ้ยแกเป็นกูอะกูหกปุ๊บไล่ยิงว่ะ
ไอ้บุ๊กมันก็ไล่ยิงอยู่มั้ง
ยิงอยู่แล้วไม่ปล่อยมันไว้หรอก
มันไล่ มันโดนวินดีใบเฮียมันเลยไปเสกไม่ได้
เออ
แน่นอน เห็นอยู่ทีมเขามีฮีโร่ยังไง เต่าก็ใบ
เราโดนใบนะบุ๊กนะ
เออ มันมาเนี่ย ไอ้กูตายว่ะ
ไปนอนได้อีก ดีกว่า
กูมาเล่นได้ปะบุ๊กมาดิ
เอาก็เอา มันต้องเอาตัวไหนอะ
ตายไปยังวะ
ไอ้เหี้ยกูเวลสี่ดูฮีโร่ skill เขาดิ
มันไม่อยู่ใกล้คีอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูก็ตายแล้วฮีโร่มัน
ไม่ถ้ามีคีบไหว skill 3กูไม่ติด
ดึงกูแล้วบ้างเนี่ย
เอาดิบุ๊กมาดิอย่ากลัวอย่ากลัวบวกอย่างเดียวมา
กลัวไม่กลัวไม่กลัว
มันไม่เป็น carry นะ
เด็กๆไปน้อง
ฉันจึงวนมากลับมา
กูเห็นมันวิ่งขึ้นมา
ไม่มันเป็นอย่างนี้แหละบุ๊กมึงเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วเพื่อนจะตัดรูนกูเกมไปแล้ว3 รอบแล้ว
ไม่กูเห็นมันวิ่งขึ้นมาทำไงอะ
ครับ
เอาอะ
มึงมีเฮดอ่ะ อ่ะ
เอโวไป เดี๋ยวข้างนั้น อืมอืมรู้แล้ว
นี่กูจัดไป3แล้วหรอ
จัดไปสามแล้วเหรอ
ไอ้แคปนั่นเก่ง
รออะไรอะ
ถ้าไอ้บุ๊กเล่นวิเล่เกมไหนกูนับสถิติได้เลยกูแพ้ส่วนใหญ่นะ
อ่าชิบหายเลย
จะแพ้ได้ไงบุ๊กมันเล่นดีขนาด
รออะไร
มึงก็ให้มันไปซับเลยวิเล่มนะ จะรู้ฟอส
อะไรนะ
มึงก็ให้มันไปซับเลยวิเล่
มันเก่งอยู่แล้ววิทเลอะ
ไอ้บุ๊กมันเล่นได้อยู่แล้ว
กล่าวสิ รออะไรอ่ะ เอาเลยบอสให้มันซับ วิเล่ม
เว้ย รอสู้ล่างเต็มแล้วอะ
ไม่อย่างมันนะต้องเล่นในนี่ไอ้เหี้ยพาถูกแล้วถูกทางแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้พาไอ้บุ๊กโหดชิบไอ้พาบอก
ถูกทางไอ้เหี้ยไปถูกทางจริงไทยพามันอ่ะไม่ต้องทำอะไรรอ skill อย่างเดียว
เออบุ๊ก
รออะไรยืนเฉยๆรอรัด
เออ
กูแนะนำมาเล่น โหด ไอ้บุ๊กอะพาคือจุดนี่ละ
รออะไรอ่ะ
<laughs> หาอยู่อะ
แล้วถ้าไม่เล่นตัวอื่นอ่ะ
โง่
อุ้ย
<laughs>
เอาง่ายๆนะไอ้กัสมึงฟังมัน
เลยเดี๋ยว
ไอ้บุ๊กอะ
เข้าป่าอย่างเดียว
เล่นพาแม่งไม่กลัวอะไรเลยอะขนาดมาคุยโทรศัพท์เล่นมือเดียวมันยังชนะ
แล้ววิเล่อ่ะ
ไม่ skill มันมีนี่ไงมันฮิวเลือดได้ไงสามมันน่ะ
ไอ้ ไอ้วิลลี่กูไม่เห็นเพราะว่ากูไม่ได้อยู่ใน
ไม่ตายอยู่ได้พา
กูไม่ได้อยู่เหตุการณ์
บนบนหายเว้ย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
กูเลยหายไปนะ
นอนละ ไม่ไหว
ศัตรูหายไป
เฮ้ย กัด
ฮะ
พี่บิวอะ
เอามา
เลิกเล่นแล้วเหรอ
ไม่เลิกหรอเขาก็เห็นว่ามันจะไวแล้วมั้งก็คุยกับเขาเดี๋ยวกูไม่ได้คุยกับเขาเดี๋ยว
เดี๋ยวทักมา
มึงก็ถามมาดิมึงจะถามเขาว่าอะไรอ่ะ
ถามว่ายังเล่นอยู่ไหม
เล่นอยู่แล้วน้องเล่นเขาก็เล่น
ไม่ที่แต่เขาไม่เข้าดินมาตั้งแต่บ้านแตกเลยนะ
ก็เขางอมอยู่ไงไม่คือมันแตกไปแล้วมันจะไวแล้วด้วยมั้งเขาเลยนี่มั้ง
ต่อเลยต่อเลยเพื่อนกูซับอยู่ อันนี้มานี่
พังพังพัง เฮ้ย ช่างหอมฉุย ไอ้เหี้ยเข้าไปทำไมวะน่ะ
บวกบวกบวก
อะไรวะ
มานา
ไม่มีอันติวะ
รออะไรวะ
I will show you all that I have learned.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
บอกว่ามีอันติ
ดึงตันได้วะ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ถอย
ทิปหาย ทางจังหมกเลี้ยว
Is your controller even plugged in?
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
วิ่งกลับมา
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เหี้ยดึงโดนกูอีกไอ้สัตว์เอ้ย กดไหวนะยื้อไว้ยื้อไว้ อ้าวเหี้ย
นึกว่าเจ๋งใครมาวะ
ไอเจลาอุ้ย โว้ยเหี้ยไปเดิน
แล้ว
เอ็มในบุ๊ก
เมดกูตายก่อนเลย
ต้องมีคาถาฟ้า ถ้ามีคาถาฟ้าน่าจะไม่รอด แต่ไม่มี damage
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
พี่อ่านสองป้อมเลยเหรอวะเนี่ย
ไม่ดิ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ซับเต็มที่อ่ะ
ตอนนี้จะทำให้ดีที่สุด
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ขึ้นเลยเหรอ
ไฮกาวไฮกาว
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ป้อมไม่แตก ป้อมไม่แตก
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
โหดไปเปล่าวะลองเฮียเอาป้อม โอ้เฮียโหดไปเปล่า ไม่เอาป้อมเลยเหรอยิงยิง
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอไปน้อง
นี่คัดจัดไปสามแล้วเหรอ
ด้วยสังหาร
ไอ้เหี้ย มึงก็โดดเข้าไปข้างในเลยอ่ะมึงก็น่าจะวิ่งกลับมา คือมึงก็วิ่งกลับมาให้ damage ตีดิไม่มึงวิ่งกลับมาช็อตที่กูเข้าไปซับมึงแล้ว บ้าเปล่า มึงยังเข้าไป กูเดินเข้าไปใส่ skill สองให้มึงอ่ะ skill หนึ่งด้วย ulti ด้วย มึงไม่วิ่งกลับมา ไม่มี ulti อ่ะ
ถ้าจัดไปสาม
มี ulti ออน เดี๋ยวผมได้คาราฟ้าแล้วก็สบาย
ดอก
หาคาราฟ้าก่อนนะ เอาคองไปล่ะเอาคองปะ ตลอดอ่ะ แทงให้ ไม่เอาคอง มามามาบวก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จักไปน้องตบกูยังลูก อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว อ้าวเฮ้ย
ตานี้จะทำให้ดีที่สุด
ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
ของว่าเพื่อน
ไม่ต้องคลองหรอกชนะอยู่แล้วมาตีบ้านเนี่ย
ความหลังเราของ
เอ้ยไม่ได้ยินไมค์กูเหรอวะ
เออมันได้ยินประมวลผลอยู่
ไม่มีอันตีอ่ะ
ปวดมันห้าด้วยแทงป้อม
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
รอแล้วเหรอ
แม่ มันจะหอมฉุย นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไอ้การมันแบกจัดเลยเหรอเกมนี้
ขอให้ก้าวหน่อยนะอีชอเดี๋ยวผมเล่นฮะขอแค่ยืนข้างบนอ่ะให้ผมเห็นอ่ะ
มา แต่วิแมนตีแล้วบวกได้
มันไม่เข้าใจหรอวะอีชอ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย พี่บอกตรงๆแบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยเด็กๆไปน้อง เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว อ้าวเฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตก
ในบ้านไหมในบ้านไหมในบ่อน้ำไหมเนี่ย
ใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
บ่อน้ำที่อะไรบ้างเหรอ
พี่กำลังขึ้นโอ้อีกครั้ง ใครกันหยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
It's super effective.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
พระถังซัมจั๋ง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เฮ้ย เลื้อนอีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ในบ่อดิในบ่อดิเพื่อน
ตายเลย
ติดเซ
ไม่มีอันติ ยิงมันเลยเฮีย โอ้ เฮียตีคนแหละ
มีอีกไหมงามไส้
เด็กๆไปน้องนี่บ้าหรือเปล่า โอ้ไม่รู้จักดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีก